โอเคครับ ก็ต้องยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel NUNI นะครับผมสำหรับวันนี้นะ เราจะมาทำการเติม Top-Up เพื่อรับ skin ปืนนะครับผมนี่เลย เป็น skin ปืน M1917 นะครับ แล้วก็ skin บอร์ดนะ เติมครบ 399 เพชรนะครับ รับไปเลยนะ skin ลูกโม่ โอเคครับ และเพื่อไม่ให้เสียเวลานะ เราเข้าไปที่หน้า Top-Up กันเลยครับผม กดเข้ามาฮะ แล้วก็เติมเงินครับผมสำหรับ 399 เพชรนี่ก็เท่ากับ 149 บาทนะ จัดมาครับ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ กดตกลงครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปรับ skin ปืนกันเลยดีกว่านะ กดเข้ามาครับ รับไปเลยฮะสำหรับ skin บอร์ดครับ แล้วก็ skin ปืนครับผม กดสวมใส่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันที่หน้าอาวุธนะครับผม กดเข้ามาที่คลังอาวุธนะ แล้วก็นี่ครับผม อาวุธปืนสั้นนะ นี่ก็เป็น skin ปืนลูกโม่นะ ลองถือดูซิแม่ สวยอยู่นะครับ ลูกโม่เดี่ยว แต่ปืนนี้นะผมก็ยังไม่เห็นนะว่าเขาเอาไปลงที่ไหน เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูที่โซนฟรีสไตล์นะครับเผื่อจะเจอปืนนะ โอเคครับ จากที่เราได้เติม Top-Up ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เราเข้ามาที่หน้า Lucky Royale นะครับ นี่ก็เป็น BR Ninja Female นะครับผม น่าจะอ่านถูกนะ นินจาสาวแดนอาทิตย์อุทัยนะครับผม เราก็จะเลือก 2 สิ่งนะครับที่เราไม่ต้องการนะ ก็กดเลือกและกดยืนยันครับผม เรียบร้อยออกไปแล้วนะครับ เราจะหมุน 521 เพชรนะ จัดมาเลยครับ การหมุนครั้งแรก 9 เพชรฮะ มาแล้วครับผม ได้หรือเปล่า โอ้โห ได้เป็นชิ้นส่วนของกล้านะครับผม เปิดไปครับ ได้มา 150 นะ และครั้งที่ 2 ครับ 49 เพชร จัดมา เลยไหม เลยดิ เลยไป โอ้โห เรียบร้อยอีกแล้ว เปิดครับ ได้มาเป็นสกา Water Elemental นะครับผม กดตกลงฮะ ครั้งที่ 3 ครับ 99 เพชร จัดมาเลยครับผม ขอให้ได้ ขอให้ได้ โอ้โห ทุกทีเลยนะครับ ตกลงฮะ กด 199 เพชรครับ มาไหม โอ้โห ได้เป็นล่มอีก สุดยอดอย่างเกลือครับผม และครั้งสุดท้ายครับ เราจะหมุน 299 เพชรเลยนะฮะ ก็จะมากกว่า 500 เพชรนะครับผม ก็เป็นการหมุนครั้งสุดท้ายครับ จัดมาครับผม หมุนมาแล้วครั้งสุดท้าย ขอของทองสักชิ้น เรียบร้อย เปิดครับผม เรียบร้อยฮะ หมดไปเกือบ 700 เพชรนะ ก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับผม ผมว่ามันไม่น่าคุ้มสักเท่าไหร่นะ แต่ก็หมดไปแล้ว 700 เพชรนะครับ เพื่อนๆหมดเพชรกันที่เท่าไหร่นะฮะ ก็ลองคอมเมนต์กันใต้คลิปนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย